พามากินบุฟเฟ่ซูชิซาชิมิที่มีเมนูให้เลือกกว่า สองร้อยห้าสิบ เมนูวัตถุดิบพรีเมียมที่สั่งได้ไม่อั้นทั้งฟัวกรา
วัด
อูนิ ตับปลาอังกิโมะ และหอยนางรมญี่ปุ่น ถ้าอยากกินบุฟเฟ่แบบสุดคุ้มแบบนี้ให้มาที่
ถ้า
Tsunami Sushi Buffet นี้เรามากินที่สาขาแปดริ้วฉะเชิงเทราจะมี
วัน เขา
สาม คอร์ส สาม ราคาให้เลือก หรือจะสั่งแบบ à la carte ก็ได้นะถ้าใครอยากกินแบบจุกๆจัดเต็มแบบเนี้ยเลือกเป็น
แต่
Gold Course ราคา หนึ่งพันเก้าสิบเก้า บาทได้เลยทุกคนจะได้กินเซตปลาดิบที่มาเสิร์ฟให้แบบอลังการแซลมอนคือชิ้นหนามาก
พอ แซล
เนื้อปลาสดหวานฉ่ำสุดๆกุ้งดองที่นี่ก็คือตัวใหญ่เนื้อกุ้งเด้งกรุบและไฮไลท์ของเดือนนี้คือตับปลาอังกิโมะสุดยอดความอร่อยของท้องทะเลเลยนะทุกคนปลาเขามีความ
กุ และ ตับ
creamy นุ่มละลายในปากไม่มีกลิ่นคาวเลยคือดีสุดๆหอยนางรมญี่ปุ่นก็มีให้เลือกหลายแบบหลายเมนู
ไม่ สุด
แล้วมาเสิร์ฟแบบตัวใหญ่ๆเลยนะแล้วใครเคยกินอูนิร้านไหนแล้วคาวนะ
แล้ว
ให้มาลองร้านนี้ไม่คาวแล้วก็ไม่แหยะเลยอ่ะทุกคนเป็นอูนิที่ดีมากที่สำคัญคือสั่งได้แบบไม่อั้นเลยนะแล้วเมนูของทอดอย่างกุ้งเทมปุระหรือของย่างอย่างปลาไหลย่างทำออกมาได้ดีสุดๆ
นี้ ที่ แล้ว หรือ ก็
มาเสิร์ฟแบบไม่มีข้าวหน้าไข่ปลาข้าวด้งต่างๆ
กัก
บอกเลยว่าจัดเต็มราคาเนี้ยรวมเครื่องดื่มไอศครีมแล้วก็เมลอนญี่ปุ่นแล้วด้วยนะบุฟเฟ่ที่คุ้มจนไม่รู้จะคุ้มยังไงแล้วอะนั่งกินจุกๆได้สองชั่วโมงเต็มตอนเนี้ยเขามีด้วยกันหกสาขาตามนี้
หลัก เป็น แล้ว
ใครอยู่ใกล้ที่ไหนอะไปอีทที่สาขานั้นได้เลย